เอาสวัสดีครับวันนี้ผมมาทำ homework 3 ข้อที่ 3 นะครับ โอเคผม กรอบทั้งหมดเลยแล้วก็ไปวางใน Math ปึ๊บ แล้วก็รอมันประมวลผล นี่คือ คำตอบที่ได้ โอเค x เท่ากับ 25 f 25คือ 9.4 SD คือ 3.50 3.505 โอเคแล้วก็ข้างล่าง ค่าสัมประสิทธิ์ตัดสินใจ ก็จะเป็น 0.1 0.152 นั่นล็อก A นี่ครับ 5 ลอน A มันคือ 5 ลอน โอเคเดี๋ยวถามอีกรอบเพื่อความแน่ใจ ปึ๊บ โอเคครับอันที่หนึ่งคือเท่านี้อ่ะ ลองดูว่ามันจะถูกไหม ปึ๊บเฮ้ย เกิน นี่ สองนะปึ๊บแล้วก็ อันที่สองเป็นนี่ 8นะ โอเค อันที่ 3 เป็น ครับ อันสุดท้ายเป็น 14.902 ครับ โอเค ฟังก์ชัน x โอเค x เท่ากับ 25 คือ 9.467 แล้วก็ f เท่ากับ 47 เท่ากับ 15.046 โอเค แล้วก็ฟังก์ชัน x 0.89 0.892 กับ 0.734 ครับ โอเค ทดสอบ ปึ๊บ โอเคครับ ขอบคุณครับ